แมทไม่ได้แล้ว Demon Dance เขียนเลย
เพลง Daddy เหรอ
พี่ทีมาแล้ว
เรื่องเยอะเลยอ่ะตอนนี้นะ
Animal Dance อ่ะ โบ Animal มาเร็วลงมาทาน ขอบคุณค่ะ ข้าวทำลูก น้องพีครับ
ขอบคุณ
อ่ะเร็วแค่เพียงเธอ
พี่ เร็ว เอาไปไหน
อ้าวพี่ทีคอมี Daddy เหรอ
Animal Dance อ่ะ น้องพีหนูมากินข้าวโห
ไปแล้วเหรอ
อะไรวะ
พอหยิบขึ้นมาถ่ายปุ๊บไปเลย
น้องพีครับลูก
พี่ลูกใส่แจ็คเก็ต
มากินข้าว
เมื่อกี้ยังร้องเพลงอยู่เลย
อ่ะอัญญาอย่าให้น้อยหน้า
คุณปลานะคะส่งมา 99 ดวงอ้าวได้
น้องพีครับลูก
Star Party แล้ว
อ้าว เออใช่เลย
เอามาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
แต่น้องพีหนูเข้ามานี้นี่ได้ป่ะ
เป็นเด็กพิเศษจริงๆ
เออมาสิ กินยัง
แล้วไม่ร้อนเหรอลูก
เดี๋ยวแฟนอัพอันนี้นี่
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยอุ้ยที่มือมีอะไรอ่ะ แล้วบอดละ
ไม่ใช่สิ เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
ครับสิลูก ตัวนี้
นี่
โอเคลูก
ทำไมอัญญากินอีกแล้วอ่ะ
อาย
อีกทีดิอีกทีดิเร็ว
หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เต้นท่าสั่นๆ
หายไปเลยอะลูก
อ่ะพอพ่อมาวง
โอไมดอนเนี่ย
ซาสั่นๆกันขอเนื้อเขมรนะ
ไม่เห็นเจอเลย
แล้วลูก ไปเดี๋ยวไปเต้นท่าสั่นๆดิ
อ่ะหาย
มาลุกมาลุกมา ไม่เอา ลุกมาเร็วมา
เต้น ไปเต้น
ไหนสั่นๆทำยังไงวะอัญญาสั่นๆต้องไปเกาะ
มา
คุณอุไรเต คุณอุไรเตส่งมา1,000 ดวง
ว้าว
แตกเลย อะไรกัน
เห็นกล้องไม่ได้พวกนี้คงแตก
ไปเร็ว
โอ้ขอบคุณครับอ๋อ Star Party อยู่นี่นา โอ้ขอบคุณนะครับ
เอา กินข้าวไปกินข้าวมาข้าวมา
คุณ
เร็ว
สเปย์ส่งมา
เต้นด้วยเราอ่ะ
35 ดวง
เต้นก่อน จะเต้น
มาเต้นก่อนเร็ว เป็นไรลูกเป็นไร
อ่ะ
คุณชนละนาถส่งมา10 ดวงถ้าวันนี้มีคุณ
เป็นอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
คะ
เอายังไม่ยอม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 
สนอเข้ามานะจะอ่านถูกแล้ว
ไม่สนาวแล้วนะ
เหรอ
ไอวามาเต้นด้วยป่ะเราอ่ะ
ไอวามาเต้นเลยไอวามาเต้น
ไปเต้นก่อน
ไม่สนาวแล้วนะสนอนะ
เปลี่ยนเพลงไหมคะ
ข้าวอยู่แล้วเขาเต้นเนี่ยนะ
อันนี้ของพี่แล้วจริงๆเขาอิ่ม
อ๋อโอเค
เอาเพลงอะไรดีคะ เพลงอะไรดีคะ
ทำไมเธอยังกินอยู่อ่ะ
เดี๋ยวแล้วเขากินยังกินข้าว
เอาเพลงอะไร
อ่ะเต้นเลยเต้นอัญญาเต้นค่ะ
เฮ้ยเธอเธอเอาไหม
อัญญาเต้นก่อน
เอาไหม
ป้าหายไปเลยนะ คนนี้นะป้าจ๊ะ
เฮ้ยเธอเอาไหมคะ เปลี่ยน
ไหนอ่ะดิ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนให้เอาไหมคะ ไม่เอาเรื่องเยอะนะเราอ่ะ
ไม่เอา จากป้าจักนะคะไม่ใช่จักกะจ้า
จักรจ้า
พิธีอ่ะพิธีหยุดเต้นแล้วเหรอลูก ถามว่าแบบใส่แจ็คเก็ตจะไม่ร้อนเหรอ เขาบอกว่าอะไร
เอาหนูเอาเพลงอะไรอ่ะลูก
แอนิมอลอ่ะแอนิมอล
ทำไมหนู
พ่ออย่าลืมเชียร์ฟุตซอลรอบชิงอ๋อตอนนี้รอบชิงอยู่เหรอ
เขาบอกว่าเก่ง
เป็นอะไรลูก
มาหนูว่ากินหน่อยมา
พอแล้วกินเยอะแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้ว่ามาหานก
อ่ะ
หิวมาก
เด็กอนุบาล อนุบาลหนึ่ง
เอาแต่
คุณอิสรีส่งมาพันดวง อะไรนะลูก หนูเปิดตั้งเยอะจะร้อนได้ยังไงใช่ไหม ขอบคุณครับผม
ไม่เอาไม่ผัก
ฮะ
ไม่มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
นี่เอาวิธีร้องดิ ได้สิจบมานี่
ฮะ เย็นหรือยังเย็นหรือยังอะเรา
เนี่ยใช่แอนิมอลนะ
อะไร
เอา
เกาหลีอ่ะ อะไร หนูไม่เอาเหรอหนูเรื่อง
อะไรไอวาไปเต้นเร็ว
คุณไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะเพลงอะไรเนี่ย
เพลงการ์ตูนไม่ได้ไหมการ์ตูนไม่รู้
คุณไรเตยส่งมาอีก500ดวงขอบคุณครับ
เต้นก่อนเร็ว เร็วไอวาเต้นแล้ว เอาคอมมิ daddy เลยคอมมิ
ป้าหนึ่งบอกว่าคลิป YouTube น่ารักมาก
อะไรนะต้องเยอะแล้วเนี่ยหนูอ่ะ
เออเดี๋ยวที่ลูก
ไหนยังไม่เห็นพี่พีเต้นเลยร้องเพลงตัวเองวะเนี่ย
ว่ายังไงลูก
มากินข้าวมากินข้าวลูก
เต้นด้วยพี่พีเต้นด้วย
ไอวานี่เพลงพ่อนะ
daddy เร็ว
ไอคอมมี daddy หน่อยคอมมี daddy
เพลงสนุกเต้นเร็วพี่พีไปนำสิพี่พีไปนำ
นี่
หนูจะเอากล้องเหรอเดี๋ยวจะเวียนหัวสิลูกไม่เอาดีกว่าเนาะ
ผมให้คะ
นี่คนนี้ชื่อคนนี้
นี้ทำ
มาอ่านมาดูซิว่าพ่อจะอ่านถูกไหม
Daddy Daddy
ไม่เอา
อ่ะพี่ธีร์มาครับลูก
คุณอีฟส่งมา500ดวงขอบคุณนะคะเต้นก่อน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 เดี๋ยวให้
แม่มา โมเสเฮง
ไม่ใช่ นี่
เออเออเต้นอย่างนั้นแหละ
คุณสุพรรณษาส่งมา200ดวงบอกว่าเป็น FC จากเกาหลีคุณ พัวอินน้ำชำหลีค่ะ เมื่อกี้คุยกับ น้องน้ำ ชวนชิด
ไอวาเขาฟังเพลง
คนหนึ่งที่อยู่ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้เกาหลีอุณหภูมิเท่าไหร่นะ20แล้วเขาบอกว่า คุณ หัว หูไออะไรนะร้อน20ร้อนมาก อยากจะเอาไดร์เป่าผมเป่าหน้ามันอ่านว่าอะไรอันเนี้ยชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยเดี๋ยวให้มามีอ่าน มัน
20 องศา ด้วยว่ะ
พ่อต้องอ่านผิดแน่เลยเฉลยมาด้วยนะครับว่า เต้นก่อน
ประเทศไทย40
เนี่ยอ่านชื่อคนนี้สิคนนี้อ่าน
คนละครึ่งเลยนะ
คุณจักส่งมา2เมีย100ดวงป้าจักค่ะ อ่านว่าอะไร
น้องพีบอกว่าเมียอยู่นี่แล้วพ่อ
นี่
เก่งมาก สวยจริงๆเลยวันนี้ ใครทำผม
คนไหน
นี่ที่พิมพ์เขาที่เขาพิมพ์มาว่าน่ารักมากอ่ะ
แต่ถ้าปิดเพลงนี้
ชื่นจิต น้ำชื่นจิต หุย HU
ไอว่า
เก่งนะ
หนูไปช่วยพี่ทำไมลูก
UAI ใช่ไหมคะไหนเฉลยสิ
ไม่ต้องเลยนะ
คือเล่นอะไรก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเพลงหายไปเขาจะ
น้ำชื่นจิตนภาพร
อ่ะเฉลยมาให้เราด้วย ชื่อหุยป่ะ ชื่อคุณหุยป่ะครับ
เล่นอย่างอื่นได้เพราะว่าสมมติว่าเพลงหายไปเขาจะ
ปิดเลยปิดเลย
มีคนบอกว่าน่ารักมากอ่ะ คุณ ชอบเพลงเหรอ
หมายถึงว่าถ้าเป็น
อ่ะคนนี้ชื่ออะไร
และให้เขาฟังไป
ดี
<laughs>
เขา
ไม่ต้องเลยเอามาเนี่ยเอาวางโบมา อยู่กับว่า
เอา
เพราะมันไม่ใช่คนไทยเนอะ NYAM เหมือน
อัญญาต่อหน่อยสูง
พม่า สุดท้ายเป็นคนไทยแล้วโดนด่า
สูง สูงสูงต่อหน่อย ไหน น้ำพีมันเล่นอะไรตรงนี้ลูก
มัมแพ
มีคนชอบทำศิลปะ
ไม่ใช่สามีเขาจะเอาเขาไม่เห็นเขาจะเอานี้ลง
ต่อหน่อยต่อหน่อย ไหนไหนไหนช่วยน้อง
สอง ขอบคนไทย ไทยเก่ง
ช่วยน้องช่วยน้องหน่อยต่อยังไง พี่พีพี่พีสอนน้องหน่อยคุณพายเก่งนะฟุตซอล
มาหลงน้องพีไอ้พี่ดีครับลูก ไปต่อพี่ไม่ลูก
อ้าวหลุดหมดแล้ว
โอ้โหเต้นมาพี่พีขาคนนี้
พ่อพาเต้าแฝดไปญี่ปุ่นได้แล้ว
ต่อไหม
เอา
ไปต่อไหม ไปต่อไหม
พังหมดแล้วจ้ะพาไปทีนี่แบบ ใช้เงินเยอะมากหมดแล้วพี่พีไม่เอา น้องพี
ต่อ
หาย
ต่อเอาไปต่อต่อ
มาแล้วสี่คน
เฮ้ยจริง music dance เนี่ยเมื่อวานที่เขาเต้นได้อะเพลงอะไรนะ
พี่กินข้าวกันน้องหน่อยสี่ต่อแงลูก
ต่อต่อไหม Animal Dance มันอยู่ในไอ้นี่ป่ะยูทูบเออยูทูบ
ครับ
อ้าวยังต่อกันอยู่เลยไอวาเพิ่งออกไปเองเอาไปเก็บแล้วเหรอ
น้องพีไปไหนอะลูก ครบ อะไรคะ
ลูกค่ะ
พีทำลาย
นี่น้องพี่ให้น้องต่อสิลูก
อย่าไปกินข้าวกัน
อุ้ยวันนี้
โอเคโรบอท ลุกขึ้นสิลูกลุกขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น
อัศนีวสันต์เหรอ
เองอ่ะต่อต่อไอ้บ้า ไอ้บ้าต่อ ต่อเนี้ย
หรือว่าคุกเนี่ยชิ้นเหนียวเสีย
เอง อ่ะต่อ
ป้าอุมาบอกว่าสวัสดีค่ะเด็กๆคิดถึง
ไม่ใช่เทียน
เปลี่ยน
บ๊ายบาย
ป้าอูเหรอ
สวัสดีค่ะป้าอูส่งมาอีก100
พี่มาแล้วพี่มาช่วยเหรอ
น้องพี่มากินข้าวคำหนึ่งครับ
ยืนขึ้นจะต่อได้ เก่งลูกอ่ะ เก่ง
โอ้ยอยู่กินไปนี่ไม่ถึง5 คำเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
เก่งจังเลยลูก
พี่ทีป้าอูมา เอาดีๆครับลูก ไม่กัดติดหกหมดแล้วนะ
อ่ะมา
พี่ที
ขอบคุณนะคะป้าอู
ผู้ตายยังคนนี้ยังหม่ำ
อ้วนอยากกินเก่ง
ไปนอนป้าอูบ้านป้าอูนะ20 คน
แหมพูดเหมือนไปสี่คน
ใช่ใช่ไหม อ้าว
อืม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยดีกว่า
กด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 โอเค
น้องไม่ทัน
โอ้ช่วยพี่ต่อแล้วนะโอ้เก่งจังเลย
ไอวาเอาไหมลูกนอนบ้านป้าอูเลย20 คน ดูบอก
โอ้ระวังนะลูก
ส่ง ไปหน้าก่อน
ไปต่อไหม
ประเทศเราปะ
มี
แบบพวกคฤหาสน์100 ล้านอย่างนั้นเขามีไหมเรื่องเสริมทักษะไอวาไม่ยุ่ง
โอ้สูงมากเลย
ยืนไหมลูกยืนไหม
บ้านญี่ปุ่นเขามีใหญ่ๆเหมือน อัญญาให้ไอวาดิ
ไอวาอยู่ได้คนเดียวเหรอมันเท่เนาะ
ตอนนั้นอยู่อนุบาล
อะไรลูก
เอา
อะไร
เพลงอะไรนะตอนเด็กๆใช่ไหม ตอนเด็กนี่ไงตัวต่อนี่ไง
อ่ะ โบถือ อ่ะมา อ่ะมา
ไม่เอาสิให้เบบีเล่นด้วย
ให้เบบีเล่นด้วยหนูวาง
โอ้ย
โอ้ยเป็นไงต่อกัน ต่อสูงสุดมันเท่เหรอทำไมถึงชอบ
โอ้
robot อ่ะ
ใจ
สูงต่อสูงเอ๊ะชอบไหมคะอ่ะต่อสูงสูง อ่ะ ให้มาต่อ น้องสู้นะ
โอ้จุ๊บด้วยตีเสร็จจุ๊บต่อเลยเหรอลูกไม่ได้สิ
ใครไอวา
เก่งอัญญาอัญญา ต่อไปนี้เรามีคู่มือแล้วนะไม่ต่ออีกต่ออีกต่ออีก ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยมาอุ้ย
นี่ ค่ะ นี่มา ไหนลองต่อสิ
เขาบอกว่า
ต่อได้ต่อได้อ่ะต่อ
พ่อกับพี่ทีหน้าเหมือนคู่แฝดกันเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราแกล้งได้คนเดียวนะ พี่ มาไอวามาต่อกับพ่อนี่มา
ใครอะพี่ทีอยู่พี่ที
ต่ออีกต่ออีก
พ่อกับพี่ทีหน้าเหมือนคู่แฝดกันเลยค่ะ
พ่ออ่ะ
ตอนนี้เขาต้องนั่ง
โอเค นั่งตักนั่งตัก น้องเพ ต่อเก่
โอ้อัญญาเก่งจังเลย
ง อ่ะต่ออ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เขาจะนั่ง
อ่ะนั่งนั่งนั่งตักอ่ะต่อใหม่ต่ออีกต่ออีก น้องเพ
อัญญามอง อ่ะพี่นั่งตักแล้วฉันนั่งตรงนี้ก็ได้
มาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไม่เจ็บอย่างนี้
อย่า
อัยวาไปไหนคะไม่ใช่เก็บอันนั้นลูกไปไหนหนูไปไหนอ่ะ
สิลูก เอา
เอามาลูกครับ
ลงไปในนี้ลงไป
พี่ทีไม่ใช้ขาลูกไม่เอา
มาลูกค่ะทำงาน
อ่ะ
เก็บหน่อยเก็บหน่อยแล้วมาช่วยกันเก็บ
<laughs> ไหนอะ
อ้าวไปซะ
ลงไปในนี้อ่ะช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
ไม่ใช่ขาครับ ว้าว อ้าวอัญญาไปแล้วทำไมไม่มีใครช่วยพ่อเลยล่ะลูก เอ้ย66
โอ้ยก้อนนั้นด้วยนะก้อนใหญ่ด้วย
ช่วยเก็บหน่อย
ไปไหนอะพี่ทีอะ
พี่ทีมาเก็บของ
น้องพีช่วยพ่อเก็บหน่อยเร็ว
ของกันลูก
อัญญาเอามานี่ไม่ใช่ไม่ได้เก็บสักขยะลูก
เอา หนู ตลกกับเรา
อะไรอะเราอะ เก็บใส่กระเป๋าสิคะ
เก็บอ้วกไปแล้ว
อ้าวเก็บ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 
อ่ะเร็วช่วยแต่ก็ต้องมีตังไงเหมือนแบบเหมือนเกาหลีอะ
เขาเปิด
เขา
ที่แบบถ้าบ้านใหญ่
มีทั้งนั้นอ่ะเก็บเก็บค่ะ
ช่วยพ่อเก็บเร็ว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 
ไหนไปช่วยเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บมาเร็ว
เร็วไอวาช่วยพ่อเก็บเร็วมีมั้ง
เก็บมา ที่ไหนก็มีนะ
จริงเหรอ
แต่ก็
เก็บแล้วค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
พอแล้วลูก
มันจะกินอย่างนี้ว่ะ
ใคร
พูดอยู่เน้น
เฮ้ยอ๋อมาถึงเวลาแล้วไง
ลูกพอละไปช่วยพ่อเก็บก่อนเก็บนี่ก่อน
น้องพีเอาสี่เหลี่ยมไปเก็บให้พ่อหน่อยมันหนักเหมือนตกใส่ขาน้อง
โทรศัพท์ไปเก็บก่อน
ชอบแบบอยู่เล็กๆๆๆอย่างเงี้ย
คนนั้นทำอะไรอะไปเลย เอาไปเก็บตรงนู้น
พี่ตัวใหญ่
เอออุ้ยอุ้ยน้องพี่ตัว
รวยคนจน
ก็เห็นญี่ปุ่นเขาแบบชอบน่ารักน่ารักอะมีแบบเล็ก
มันก็มีบ้านใหญ่ตัวใหญ่ไม่เท่าไหร่น้องพี่ชนน้องอะลูกเอ้ยไม่ต้องรีบลูก
กระเด็น
น้องก็เล็งเลย
ๆระวังระวัง ระวังระวังน้อง
เฮ้ยเสียวจริงเลย
เก็บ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 
อะไรอะ
อะไรก็เล็กๆเล็ก
เก็บ ไปไหนเก็บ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 ตาย
ๆอ่ะน้องเอามาให้ลูก
ช่วยพ่อเก็บดีกว่าเพราะว่าเก่งค่ะอ่ะช่วยกันช่วยกัน เก็บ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 
อ๋อขอบคุณดาวนะคะ
เก็บเก็บเก็บคนไม่เล่นแล้วเนาะไม่เล่นว่ามาช่วยพ่อเก็บดีกว่ามาเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
มาไอวามา
เก็บค่ะเก่งมากเก่งมากค่ะ
โอ้โห โอ้โห เห็นไหมอัญญาเขาอยากเล่นด้วยหรือเปล่าโอ้ช่วยกันเก็บด้วยน่ารักจัง
เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก
พี่ทีมาช่วยหน่อยเร็วเอาจ้าจ้าเบาๆเบาๆ
อ่ะเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรโอ้โอ้โอ้
อัญญาไอ้บายบายช่วย
เก็บสิคะ
มาช่วยนี่ไงไปให้พ่อสิ
อัญญาเก็บ
น้องพีน้องพีน้องพี
นี
ให้พ่อให้พ่อ
่ ช่วยพ่อเก็บเร็วไอวา
อัญญาให้พ่อ
ทำไมมันดูแบบ
วุ่นวาย อุ้ย
ขวางไปหมด
อุ้ย
พ่อเก็บหน่อยค่ะช่วยพ่อเก็บหน่อย
พี่ทีกินข้าวไหม เอาไหม
เก็บ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บเก็บเก็บ
เอ้ย
ไปช่วย